มีเดี๋ยว
เคยขึ้นมาว่ะเคยขึ้นมาเจ้าอ่ะ
ไม่เคยไปไม่ถูก
เดินตามพี่
เดินตามเหรอ เดินไหนแล้ว
คือจะมาหาข้าวเปลือกแดกให้มึงอ่ะ
ก็ลุงบอกให้เดินตาม
เดินตาม อ๋อพระองค์ทรงพระเจริญตอนนี้เข้ามาแล้วพระเจ้าค่ะ
ตรงไหนเนี่ยไม่รู้จักใครเลย
มาแล้วใช่ไหม
อะไรเราเรียกจังเลย เสียงดังจังตังอยู่ครบ
มาขึ้นเป้า
ไหนวะเนี่ยไม่รู้จักใครเลยนะแม่บ้านนอกบ้านนาแล้วเพิ่งเข้าเมืองครั้งแรกอ่ะ
เข้ามานี่
ตรงไหนอ่ะ เอ๊ะ ไม่รู้จักใครเลยแม่ และฉันรู้จักอยู่คนเดียวพ่อฉันนะทำงานในเมือง เดี๋ยวลองเรียกชื่อดีกว่า ไม่รู้จะนั่งตรงไหน เว้ย
เสียงใครวะ ใครวะ
เฮ้ย
ใครเขา
ใครอ่ะ
เสียงใครมามีเวรแถวนี้
ใช่ที่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย เว้ย ไอ้เว้ย
เดี๋ยวท่าน สะดุ้งทำไมนึก
เป็นอะไรอ่ะ
ต้องรู้จักคนเนี่ย
ไม่มีอะไรรู้เจ้าค่ะคือได้ยินเสียงใครเรียกไม่รู้เดี๋ยวเจ้าหมอไปต้อนรับเองดีกว่า
ไอ้เว้ย ไอ้เว้ย
ว่าสิ มึงมาที่นี่ทำไมเนี่ย
พ่อ
กูบอกแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่กูบอกแล้วไงว่าอย่ามาที่นี่ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของมึงมึงมาทำไม ปากมึงแบบ
ไม่ต้องพูด
นะ มาทำไมเนี่ย
อะไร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 ดุนขบวนน้ำตาเขียวตักเลย
เขาไม่ได้มองหรอกตาเขาเป็นต้อ
ใช่ ว่าเขายังวัยรุ่นอยู่
เดี๋ยวมึงมาทำไมเนี่ยฮะ
เอ้าพ่อหนูก็มาเลือกคู่ไง
กลับไปนี่คือคำสั่งของพ่อรีบกลับไป
หนูไม่กลับ
ที่นี่ไม่ต้อนรับมึง
พ่อรู้ได้ไง เขาต้อนรับหนูเนี่ย
กูทำงานอยู่ที่นี่
เอาแกทำงานก็ทำไปสิเดี๋ยวฉันก็มาทำงานกับเขาเนี่ย แกไม่รู้อะไรฉันมาทำงานเนี่ย
รู้จักกันไหมรู้จักกันเปล่าแน่ใจนะ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
แน่ใจ
แน่ใจ
เออ
แน่ใจนะกูบอกมึงไปบอกว่า
เรื่องมากเรื่องเยอะ
กูว่า
เนาะ
ว่าแล้ว
พูดมาว่าทำไมวะ
จะโดนวันนี้
รูปร่างดีนี้เนี่ย
แล้วไม่เล่นก็ไม่ได้เลยนะคือ
ไม่ได้หมายความว่าจะเล่นกันนะ
ปะโถ
คือปะเต้า ระวังนะ โอ้โหปัญญาอ่อนทั้งคณะมึง
เขาเรียกว่า
เก็บเลย
เก็บทุกเม็ด
ไม่เลยพวกไม่เลยไม่เลย
ไม่อะไร
ไม่พูดที่อะไรเลย ค่าตัว1,700ไม่พูดอะไร กูนี่300พูดทั้งคืนเลยชิบหาย
เก่งไหม
เขา
ไปรอออกแข่งแล้วกูหากินเอง
ไหนคนไหน
เขาดังประคองเรื่อง เข้าไม่ถูกเว้ย
โอ้โห เออก้มดีๆก้มดีๆ
ฮะ
ก้มดีๆหนู
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงเจอผมกันมึงที่สะดุ้งเลย
นี่ขนมชั้นที่วัดหรือเปล่าเนี่ย
หลบสิหลบสิ
โอ้โห
ขอโทษค่ะ
ทำไมมันลุก
พี่ พี่ ขอโทษขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวกระบอกจัดการเองไม่ได้บอก
น้องพี่ใจเย็น
ขอโทษ
เออไอ้นี่ร้ายกันดีกว่า
โอ๊ย
กระบอกนี้ผมเสด็จพี่
กูนั่งตรงไหนไม่ได้เลย
รู้สึกพี่จะตกอยู่ในอันตราย
โอ้โห
ไม่เป็นไรน้อง
กระหม่อมปกป้องเสด็จพี่กระหม่อมผิดเหรอ
ไม่เป็นไรน้อง สงวนไว้น้อง
ไอ้นี่
นี่
เหมือนของขาดนะมึง
โทษนะนั่งตรงนี้ก็ระแวงเมื่อกี้นี่โดนดำมาเลยแล้วเนี่ย
อะไร
ไม่ดำไปดาบนะ
นั่งดีๆหนูไอ้พวกกำลัง
เชิญนั่ง ชื่ออะไรหรือ
ฉัน ชื่อมัสซี
มาตีเหี้ย
ประเทศมหาชาติไง
เออปัญญาอ่อน
กูมาแต่งแล้ว
เทศแล้วเทศไปแล้ว
เทศไปแล้วเหรอ เอาน้องฉันวาสีไปค่ะ
วาสี
นามสกุลหีบหอม
ฮะ ท่านไปลงสิ
มาดิ
วาสีหีบหอม
เพคะ
โอ้โห
จับหลอด
ดูสีสันสดใส ฉันอยากเห็นหน้าก่อนที่จะตอบปริศนาข้อนี้ มาเงยหน้าให้ฉันยนโฉมหน่อยได้ไหมจ๊ะ
จะดีเหรอเพคะ
ไม่เป็นไร ถ้าเธอตอบถูกเธอก็จะได้เป็นมเหสีฝ่ายขวาของฉันอยู่แล้วยังไงก็ขอทอดพระเนตรสักก่อนได้ไหม
คือผมฉันไม่กล้า จะ เงยหน้ายังไงอะขึ้นไปเดินหน้าเนี่ย
หนูเงยหน้าเลยลูก
เงยเหรอ
เงยมาเถอะจ้า เฮ้ย
อยากดูเจ้าวาสีสร้างความตกใจกับองค์วีรัง
พุ่งเป็นไร
ยัง
แหมเดี๋ยวเขาฟันเฉาะหน้าซะดิ
ก็ดูสิเนี่ย
ตกใจไหนพระเจ้าค่ะ
อุตส่าห์ดัดฟัน
น้องพี่ดูหน้าสักคนที่
ไหนดูสิ แกขาดได้อยู่
โอ้ยนี่
คนส้มที่ไปปฏิเสธเลยเนาะ
ไอ้พูดเหมือนของขาดจริงๆว่ะ
เห็นฟันอย่างนี้ล็อกอยู่เลยนะ
กูไม่ล็อกของนะ
หมายถึงล็อกใจอยู่เลย
พระองค์พระยาค่ะ ทรงพระเปาแตกเนี่ยตัวเนี้ยพระยาค่ะ
นะ
อีกแล้วเหรอ
เป้าแตกแล้ว
โอ้พระคุณเอ้ยแหลมเหลือเกินเนาะ
รับรางวัลรับรางวัลลูก
เจ๊ เจ๊ให้ใครครับ
อ้าวรางวัลของใครคะคุณแม่
ของเน็ตแหละ
รู้ละ ขอโทษนะเธอ อ๋อ
ใคร
เสียงดีเนาะ
ใครบวชวะ
หน้าไม่แหลมตั้งแต่เช้าแล้วแก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณนะคะอยากเล่นอยากเล่นนะอยากจริงอยากเล่นนะ ขอบคุณนะคะ
กูว่าพรุ่งนี้เจ๊เขาจะได้มีเสียง
ผมว่าจะเลิกเยี่ยวกริบดูเลยเนี่ย
วาสีมึงกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้วาสี
อะไรนะ กูไม่รู้จักไอ้คอเหี้ย ไม่รู้จัก ไปเลยไป
เอาละ
ไปไกลปะไปปะ
หาย เริ่มด่ากันเลยแล้วพ่อลูก
หายจะลกส่งมาเกิด
ไปนะไปนะ
อ๋อเรียกพ่อเสียเหรอ
พ่อเสีย
เอามาตีแล้ว ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
โอ้ยเอาวะสีนี่
อะไรลูก โอ้ยดีมากเก่งมากลูกนี่ตัวอย่างที่ดีนะหนูไปตามแม่มาให้รางวัลรู้ปะ
ขอบคุณ
เอายายคนนั้นไปใส่แพมเพิร์สสิ
พี่กุ้งพี่กุ้ง
ขอขอบคุณ
มาเร็วเร็วเร็วปากแข็งตูดอ่อน
ใจอ่อน
ใจอ่อน
อ๋อใจอ่อน ใจอ่อนใจอ่อน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
เสด็จพี่ จะทำเช่นไรดีพระเจ้าค่ะ ดูท่าทางผู้หญิงคนนี้ต้องคำถามปริศนาของเสด็จพี่ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ เราจะต้องให้ตอบคำถามอีกหรือพระเจ้าค่ะหน้าตาแบบนี้ยังไงก็ตอบไม่ได้อยู่แล้ว
เขามาแล้วต้องเปิดโอกาสให้เขาหน่อยนะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
อ่ะ
ยังไงเขาตอบไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะ
มันจะตอบได้ไหมคะนั่งไม่สะดวกเลยที่นี่ทำไมที่เต็มจังเลยเนี่ย
ทำไม
แต่ว่าก่อนที่หม่อมฉันจะตอบคำถามอะไรนะ
ผู้ใดกล้าดู
ผู้ใดกล้าดู หม่อมฉันตอบได้แน่นอนอยู่แล้ว
เหรอ
ยังไงพระองค์ท่านต้องมาแต่งงานกับหม่อมฉัน
ไม่มีทาง
อ้าวอย่าต้องถูกหม่อมฉันนะเพคะเห็นหม่อมฉันขี้ริ้วขี้เหร่อย่างนี้นะ เบรนนี่ไม่เคยเป็นรองใคร แล้วไม่เห็นมี โต๊ะเก้าอี้อะไรมาให้เลยเนี่ย
อะไรอ่ะก็นั่งตอบจะตอบอะไรก็ตอบมาจะได้กลับบ้านกลับช่องไป
แต่ว่าเราต้องมาตกลงกันก่อนฉันขี้ออกแล้ว
คิดออกแล้ว
อ้าวสัญญาไงพระองค์ท่าน
จะเอาเก้าอี้อีกหรือ
ใช่จะเอาเก้าอี้ด้วยแล้วก็ทำสัญญาด้วย
โอ้โห
ต้องนั่งเก้าอี้เลยเหรอ
เยอะ
เอาเก้าอี้เอาเฮ้ยไปหาเก้าอี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อน
ครับพระองค์
เจ้าไม่รู้หรอกว่าอยู่ตรงไหน
อยู่ไหนลูก
อยู่ไหน
ราชเวน ไปเก้าอี้มาสิ
เวน
เก้าอี้อะ
อี
เก้าอี้อะ
มึงเรื่องมากเลย
ไอ้เก้าอี้นั่งไหนล่ะ
เอาเก้าอี้มา
ปะโถ
คนอื่น
ว่าที่ร้านนี้เจ้า เอาเร็วๆเลย
เรื่อง
ช้า
เอาแล้วจะไปนั่งยังไงแล้วก็โทษ
ปะโถ
เอา รีบนั่งรีบตอบซะ
ขอบใจมากขอบใจมากพ่อ
โอ้โห หายคนที่ไหนมานั่งเก้าอี้แบบนี้เลยเมาตูดเลย
นั่งยังไงมึงนั่งเป็นตัวอย่างให้เขาดิ
ฮะ
นั่งอย่างนี้ที่ไหนเล่า
นั่งไงพ่อนั่งไง
เดี๋ยวกูถีบมันโดนนะ
เขานั่งยังไงอะ
นั่งนี่
โอ้โห
เอาสนุก
มันมีที่จับ
โอ้โหสนุกเนาะไอ้พวก
เออ
พ่อ
ฮะ
หนูนั่งแบบนี้ไม่ได้หรอก
ทำไมลูก
ก็ดูดิมีต้องสี่อันนะ
นั่งไม่ได้เหรอ
นั่งไม่ได้
นั่งอย่างพ่อ
แล้วถ้านั่งปุ๊บมันหายวับไปเลยนะ
ดูแล้วจ
นั่งไงพ่อ โอ้โห
โอ้โห อาบน้ำไม่เก้าอี้วะ
ไม่หัก
ตัดค่าตัวมาด้วย
อ่ะงั้นราศีมึงมานั่งเดี๋ยวตามขาก็ต้องนั่ง
ได้โต๊ะมาแล้ว
นั่งไป
เดินทางมาตั้งไกล เอาน้ำมาหน่อยสิ
อะไร
น้
เจ้าน้ำอีกก็ตอบมาก็สิ้นเรื่องจะต้องมาเอาน้องนะ
ำเหนื่อยมากเลยเดินทางมาเนี่ย
เอาจะได้เร็วๆเอาสิเวน เอาน้ำมาเลย ท่านเลยอะ
เอาน้ำมาเลย
เขาใช้ยังไงสิ
ปะโถ กินโห กินน้ำไม่เป็นอ่ะ
อะไรนะ
มันเป็นขวดอย่างเงี้ย
กินไม่เป็นเหรอ
กินไม่เป็น
โง่ดู
คุณพี่เหรอ ยังไม่ถึงสงกรานต์ ยังไม่ถึง
กินอย่างเงี้ย
โอ้ เอาหลอดมาสิ กินไม่ได้
กินไม่ได้เอาหลอดมา
เอาหลอด
อีวาเสมจะใช้กูมากไปแล้วนะ
มาเลย พี่
เสียเว้ย เอาหลอดมาด้วยอีบ้านี่
ทำไมล่ะอีเวน
ให้กูทั้งคืนเลยเชี่ย700เนี่ย
เท่าไหร่นะครับตัว
700
700
โอ้
ไอ้สัตว์1,700ไม่พูดเหี้ยเลย
ไม่มีไม้ไม่มีไม้
แม่เขียวถ้างานหน้ามีเหี้ยผมก็มาแล้วนะ
เขานั่งหล่ออย่างเดียวก็พอแล้ว
ดวงอยู่
อ่ะรีบเดือดร้อนรีบตอบมาซะ ใช้อะไรใช้อะไรกูอีก ฮะ
ไปเอาสัญญามาลืมหรือเปล่าสัญญา
อะไร
สัญญา
ต้องลงปรมาภิไธยนี่ไง
อ้าวก็ต้องลงสิถ้าเกิดว่าของฉันเนี่ยทายปัญหาถูกแล้วถ้าเกิดว่าพระองค์ท่านไม่ยอมแต่งงานของฉันทำไงอ่ะเรื่องไปถึงโหนกระแป๋งเลยนะ
ป๋องกระแส
นั่นแหละ
มันเรื่องมากนะ
ทำไมเล่า
จะต้องเซ็นสัญญาให้มากมากเรื่อง
ก็ของฉันยังไงอ่ะมันก็ต้องได้รับความยุติธรรมสิเป็นข้าเป็นเจ้าอ่ะเป็นเจ้าเนี่ย
อ้าวนายสิเวนเดี๋ยวกระดาษมา
ไปเอาไปสัญญามาสัญญา
เว้ย กระดาษ
ไป
เมื่อคืนออกฉากเดียวคืนนี้คุ้ม
เร็วๆหน่อยนะพี่เวนทำหน้าที่
ขยันเดินเลยเดินแม่งให้บวมไปเลย เอามา
เอาเนี่ย
อ้าว
ไอ้นี่เบอร์
ปกติส่งให้มึงเนี่ย
ไอ้นี่เล่นลัดคิว
กูเดินจนกูงงหมดแล้วอ้าว และไม่มีปากกามันจะเขียนได้ไหมปรมาภิไธยเนี่ย
แล้วปากกามา
เอาปากกามาด้วย สองพักริ้วกูเนี่ยไม่ได้เล่นลิเกเหนื่อยหรอก ใช้กูเหนื่อย
เดี๋ยวก่อนราชครู ปากกาแค่นี้พระองค์ท่านก็เขียนไม่ได้หรอก
จะต้องใช้แบบไหนหรือ
แบบนี้ไปเลยดู ปากกาแท่งใหญ่หน่อยจะได้มอง